ครับผมนะรีวิวเที่ยวนี้นะตอนตะกี้ผมมาจากท่าขี้เหล็กมาถึงเชียงตุงนะแล้วก็ รีวิวจากช่วงนี้ผมมาถึงที่ดอยเหมยนะผม ก็ที่พักริมทางอีกที่หนึ่ง อ่าที่พักริมทางอีกที่หนึ่งก็ สำหรับโชเฟอร์รถคนรถก็จะมาแวะ เติมน้ำมันมาแวะล้างรถมาแวะทานอาหารตรงนี้นะผมดอยเหมยดอยเหมย อ่าปางควาย อ่าปางควายนี่มันก็ใกล้ดอยเหมยนะผม มาดูเขาก็ขายของขายของที่ระลึกกันนะตรงนี้ หนาวนะเดี๋ยวดูก่อน อ่าไม่ได้พักนานหน่อยเดี๋ยวแป๊บจะเข้าสู่เชียงตุงนะเพราะว่าต้องรีบไปเชียงตุงก่อน โชเฟอร์กำลังล้างรถนะ ผมมาตรงนี้นะเพราะว่า มันมี ธุระที่ต้องมา ถนนที่ ทางท่าเรือนี่มาไม่ได้นะผม มาทางลัดเขาได้ทางลัดทางเลี่ยงนะมาทางเมืองไฮ เมืองจาก ท่าขี้เหล็กเมืองไฮแล้วก็มาโผล่ที่ เมืองพะยากนะผมตะกี้เมืองพะยากคนไทยทำมานิดนึงแล้วก็ จากเมืองพะยากมาก็มาตรงนี้นะผม มาที่ จะเข้าสู่เชียงตุงละ ปางควายหรือว่าแถวแถวดอยเหมยนะผม แป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าไปเชียงตุงละไม่ได้ถ่ายได้มากดูร้านค้าเขา ที่พักริมทางนะผมสตรอเบอรี่ก็มี เดี๋ยวดูต่อ รอมตอนนี้ที่พักริมทางนะ ท่าขี้เหล็กเชียงตุงมาดูครั้งหนึ่ง เชียงตุงท่าขี้เหล็กที่เชียงตุงนะผมมีโอกาสตอนนี้ ปางควายดอยปางควายใกล้กับดอยเหมยนะบนดอยเหมยอยู่ด้านบนโน้นนะดอยเหมยสูงๆเขา ที่พักริมทางนะใครมาก็ต้องมาแวะตรงนี้แต่ผมมาแวะแป๊บเดียวนะ แวะแป๊บเดียว ตอนนี้รถไม่เยอะเพราะว่า ทางสายหลักท่าเรือนี่เขาปิดปิดถนนปิดหนทางกันแล้วก็มาทางเลี่ยง เลี่ยงเมืองนะแต่ถนนมันโหดนะผมอย่างที่ว่าผมรีวิวให้ดูตอนนี้จะเข้าเชียงตุงนะเดี๋ยวจะดูบรรยากาศที่เมืองเชียงตุงถ่ายมาให้ดู ตอนโน้นจะไปท่าขี้เหล็กแม่สายไปเมืองยอง ตอนนี้ ดอยปางควายนะผมที่พักริมทาง ร้านค้าเขา ตะกี้ถ่ายสตรอเบอรี่ถ่ายเขาขายของนิดๆหน่อยๆฮะไม่ได้ถ่ายเยอะ สลาเบิงพายแอลผมละ ครับผมเดี๋ยวดูต่อ ไปถึงตุงกันเนาะไม่ส่งตีนจะไกลไกลแก๊กจริงอยู่นะ
เออใช่ใช่
เนาะครับผมตอนนี้จะเข้าตัวเมืองเชียงตุงละใกล้เดี๋ยวอาจจะมีคล้ายๆอย่าง เอ่อ ป้ายนะตอนรับชมเมืองเชียงตุง อ่ารีวิวจากขี้เหล็กถึงเมืองเชียงตุงนะตอนนี้ ถนนเรียบเรียบสบายสบายละ เดี๋ยวเข้าในตัวเมืองจะถ่ายทำให้ชมตอนนี้ดูบรรยากาศ อ่าเรียกว่า บ้านนอกชนบทนอกเมืองเชียงตุงก่อน อ่าตรงนี้จะเข้าเชียงตุงนะอ่าค่าย อ่าเก็บค่าผ่านทางนะผมคล้ายๆนะ อ่าค่าผ่านทาง อ่า เป็นเกตอ่าหรือว่าค่าผ่านทางที่เข้ามาเชียงตุงนะผมรถเล็กก็ต้องเสียรถใหญ่ต้องเสียอะไรอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะมีป้ายเชียงตุงนะผม คือ อ่า ค่าผ่านทางของเขา อ่าตรงโน้นนะเป็นป้ายตอนเราจะมาเชียงตุง บางทีหลายคนมาถ่ายรูปตรงนี้ไปลงนะ โซเชียลเยอะ ถ่ายในรถกล้องมันจะสั่นนิดนึง ยินดีต้อนรับเชียงตุง อ่าตรงนี้เขาจะมีด่านอีกนิดนึงนะผ่านด่านนี่ด่าน ก่อนจะเข้าเมืองของเขา ครับผมก็เดินทางมาเรื่อยๆนะจะเข้าสู่ตัวเมืองเชียงตุงนะดู
เข้าละ
นครเชียงตุงนะผมก็ เชียงตุงมีอะไรยังไงนี่ก็คงจะ ผมจะนำเสนอในแบบสไตล์ของผมนะ อันนี้การเดินทางท่าขี้เหล็ก เชียงตุงนะผม ให้ดูกันบรรยากาศที่เข้าตัวเมืองเขา ก็ จริงๆเชียงตุงท่าขี้เหล็กนี่ก็ประมาณร้อยแปดสิบกิโลประมาณประมาณนั้นนะ อ่า ก็เชียงตุงนี่เป็นเมืองเป็นเมืองเมืองเมืองเปิดอยู่นะนักท่องเที่ยวนี่คนไทยสามารถเข้ามาเที่ยวได้ตลอดนะ แต่ว่าโปรแกรมของผมนี่อาจจะไปทั้งเชียงตุงบางยองจะจะได้มาเชียงตุงก่อน หาบ้านเมืองเริ่มเจริญ รถรา ตอนนี้พาดูไปเรื่อยๆนะจะเข้าจะมาเชียงตุง
อ๋อ อ๋อเหรอ เออเออ
ก็ ตอนนี้
เสีย
จะเข้าตลาด
อ๋อ
ใกล้ๆตลาด
คนจำคนจำเตือจำเตือหรอมา
ศูนย์การค้าของเขาเชียงตุงนะ
เออกำกำกำไม่ส่งมันฟ้องเลย
ศูนย์การค้าของเขา ตรงนี้ในตลาดของเขานะผม
เออกำส่งมันฟ้องเลยเออ
หอนาฬิกาใหม่ของเขานะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของทางเชียงตุงนะเดี๋ยวมาถ่ายทำทีหลังตัวนี้ปะ
เออยี่เดียวก็ไม่ส่งบันเนอะ เออหลบไปก็แล้วก็ไปส่งมันเลย
อ่า อ่าตรงที่เห็นในทางเข้าตลาดหลวงนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำทีหลัง
ก็ที่ส่งมันอยู่ว่ากำมันขับรถอยู่วะ
ทางเข้าตลาดหลวง
อ่าเราการนุกตะเครียดมาเสียจึงดุงเดียวกันนี่
ครับผมเดี๋ยวดูนะอ่า
มาตั้งมือไฮเออ
ตอนนี้เข้าสู่เมืองเชียงตุงนะผมจะไป
มาตั้งมือ
อ่า
มาตั้งมือไฮอะไรเออ
ออกไปด้านนอกเมืองเชียงตุงนะผม
ไม่น้ำได้ห้าพันแก
ครับผมจะดู
ได้ห้าพันแกนี่กัน เออก็เพียวสมมาขับรถเลย
ครับผมได้ดูต่อนะ
โดนจากห้องนอนเลย
ครับผมดูนะอ่าตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของเขา แล้วก็ กำลังจะผ่าน อนุสาวรีย์ของเขา เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำที่หลังตรงแถวๆนี้นะ
โอ้ขับพี่ของมันมาขับรถ
อืม วัดวารามทางเชียงตุง แถวนี้ก็ถือว่าใจกลางเมืองนะใจกลางเมือง เชียงตุง หลายคนเคยอ่าคนมาแอลนี่คงจะได้รู้ว่าตอนนี้วัดหัวข่วงนะวัดใหญ่ วัดอ่าเรียกว่าวัดหลวงทางเมืองเชียงตุงก็ว่าได้วัดหัวข่วง อ่าอีกวัดหนึ่งวัดพระเจ้าหลวงเมืองเชียงตุงนะผมตอนนี้ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้นะผมมาบ่อยอยู่เดี๋ยวจะมาถ่ายทำทีหลังนะตรงนี้ วัดพระเจ้าหลวง ย่านชุมชนเขา เมืองเชียงตุงนครเชียงตุง วัดพระเจ้าหลวงแล้วก็นะตรงนี้เป็นโรงแรมนะแล้วก็หอคำเขาสร้างใหม่เขาจะสร้างอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะพาไปชมทีหลังนะหอคำหอคำ หอคำหลวงเมืองเชียงตุงเขาสร้างใหม่นะตรงนี้สมัยก่อนจะเป็นหอคำที่อยู่ของเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงแล้วก็ อาจจะมีโบราณสถานอยู่ ผมจะพาไปดู อ่าเรียกว่าหลายๆที่อยู่นะ ตอนนี้เป็นเรือนเก่าเชียงตุงสมัยอังกฤษมาปกครอง แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะสมัย เชียงตุง ตอนนี้ผมจะออกมาจะว่าออกมาทาง ชนบทของเชียงตุงนะผม เกือบสี่ห้าชั่วโมงนะ จากท่าขี้เหล็กมา เชียงตุง ถือว่าไวนะผมมารถเล็กถือว่าไวถ้ามารถใหญ่จะช้านะ วัดวารามเขา อ่าเดี๋ยวจะพาอีกที่หนึ่งก็คือ อ่า ประตูหนองผา อ่าที่สำคัญของเมืองเชียงตุงเดี๋ยวจะได้เห็นนะ สถานที่สำคัญของเมืองเชียงตุง สาราเมืองมานี่จะพามาเที่ยวก็จะได้รู้นะว่าตรงไหนเป็นอะไรนะเวลาเรามาจะได้รู้แต่ว่าไม่ได้ลงลึกนะไม่ได้ลงลึกแต่รู้ว่าเป็นสถานที่สำคัญของเมืองเมืองอ่าเมืองเมืองนั้นนะ เมืองที่มีประวัติศาสตร์อ่ามีอะไรยังไงแล้วก็สถานที่อ่าเป็นอะไรยังไงตรงหน้าตรงนี้นะผม ใครเคยเห็นรูปนะ อ่าประตูหนองผา หนึ่งในประตูเก่าเมืองเชียงตุงเหลือที่ตำนาน ใครเคยเห็นรูปอ่าเขาลงในเฟซกันบ่อยนะ ประตูหนองผา อ่าตรงนี้ที่ว่าบ้านหนองผาชุมชนหนองผานะ จะออกนอกเมืองเชียงตุง อ่าเดี๋ยวดูต่อ อ่าตรงนี้นะอ่าเรียกว่าจะผ่านสะพาน ที่ข้ามแม่น้ำขืนนะผมน้ำขืนก็คือแม่น้ำสายหลักของเมืองเชียงตุงอ่าเรียกตามท้องถิ่นนะไทยขืนไทยขืนน้ำขืนนะผมอ่าตรงนี้สมัยก่อนเป็นสะพานไม้นะเดี๋ยวนี้เป็นสะพานเหล็ก อ่า น้ำขืน ตอนนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองเชียงตุงเรียกตามเมืองนะน้ำ เมืองขืนเมืองขืน ครับผมสวัสดีนครเชียงตุงนะฮะก็จะพามาแอวปอยของเขานะผมมาดูอ่าตอนนี้เขาจะมีปอยที่นี่นะอีกอีกวันสองวันก็พามาสำรวจก่อน อ่าตรงนี้เป็นชุมชนบ้านตรงสีนะผม ก็ยังไม่มีอะไรนะแต่มันมีปอยหลายที่เห็นว่าเขาจะมีงานฉลองอะไรตรงนี้นะแล้วก็มาสำรวจไปก่อนไม่รู้ว่ามาเชียงตุงที่นี่จะมีอะไรบ้างหลังจากที่ผมถ่ายทำจากท่าขี้เหล็กขึ้นมานะผม แล้วก็อย่างที่ว่านั่นแหละถนนนี่เขาจะให้มาอีกที่หนึ่งละไม่ใช่ถนนเส้นเดิมทางท่าเรือเมืองเลนไปไม่ได้นะ ก็เลยมา ถนนอีกสายหนึ่งนะ วิบากน่าดูนะผมก็ดูคลิปของผมนี่จะได้รู้นะแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาถึงเชียงตุงเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็หาเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆมาให้ชมกันนะผมจะดูอย่างอื่นต่อนะสวัสดีนครเชียงตุง